อันนี้เป็นหน้าทางเข้านะครับตอนนี้เขากำลังทำ ซุ้มประตูของทิเบตกำลังจะมี วัดของทิเบตวัดของทางมหายานมาสักวัดหนึ่งนะฮะที่ใหญ่โต กำลังจะมาทำงานสวดอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่ของเขา นี่จากซุ้มประตูนี้นะครับตอนนี้ผมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันออกแล้วก็กำลังเดินไปทางทิศตะวันออก ทางซ้ายมือผมนี่เป็นออฟฟิศของ มหาโพธิ มูลนิธิมหาโพธิ ที่ก่อตั้งโดย นายอนาคาริกธรรมปาละ ซึ่งเป็นผู้ดูแล สถานที่นี้อยู่ นะตอนนี้เขาก็ได้รับหน้าที่ดูแลอย่างเต็มที่ ตำรวจทหารก็ไม่ค่อยเข้า มายุ่งมาก มาดูแลห่างๆที่ผมเดินเข้ามาในซุ้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> ทางเข้าไปยังไม่ถึงพระเจดีย์นะครับตอนนี้ ยังไม่ถึงพระเจดีย์แต่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยจะมองเห็น พระเจดีย์นี้อยู่ทางขวามือ ก็ใหญ่โตนะฮะอยู่ทางขวามือ ยังไม่ถึงทางเข้านะครับตอนนี้ เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวทางด้านซ้ายมือก็จะมีร้านขายของเยอะแยะไปหมดเลย ทางด้านขวามือนี่จะเป็นโพธิมณฑล เห็นนะฮะ <coughs> นี่นะครับเดินต่อมาอีกนิดนึงตรงนี้ก็ด้าน ซ้ายมือนี่เป็นร้านเต็มเลยนะครับเต็มเลย ในบริเวณแถวๆนี้ก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นร้าน โอท็อปซึ่งมาจาก แคชเมียร์ อยู่ตรงนี้นะฮะ <coughs> นับไปจากทางด้านซ้ายมือสุดนี่ก็เป็น1 2 3ร้านที่3ร้านที่3อันนี้เป็นร้านโอท็อปที่มาจากแคชเมียร์โดยตรง <coughs> ร้านที่3นะฮะที่มีผ้าแขวนอยู่นะครับ2ผืนนะฮะสีแดงกับสีขาว อันนี้เป็นผ้าจามรีที่มาจากแคชเมียร์โดยตรงเลย มีอยู่ร้านเดียวเท่านั้นเอง ร้านอื่นก็จะเป็นแคชเมียร์เป็นผ้าจามรีที่ทำจาก โรงงานอันนี้จะทำมือร้านนี้ส่วนร้านนี้จะทำด้วยมือ ผมก็พาเดินต่อมานะครับไปทางเดิม เดินต่อมา เดินตรงเข้ามาอีกนะครับ ก็จะมีอันนี้ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ก็มีชาวทิเบตชาวเนปาลเข้ามาขายพวก โรตีของเขานะครับมีทั้งโรตีมีทั้งโมโม่ อันนี้โมโม่อันนี้โมโม่โมโม่โมโม่ก็คือซาลาเปานั่นเอง ไม่เอา อันนี้โรตีแบบทิเบตนะครับแล้วก็มีโดนัท <coughs> พาเดินต่อไป มาเนี่ยฮะมีคนมาขายข้าวขายของมาเชนเงินเชนอะไรกันเยอะแยะไปหมดแล้วก็ ด้านนี้ขายดอกไม้ อ๋อแล้วอันนี้อาสนะครับอาสนะ ไว้ปูนั่งได้นะครับ พาเดินต่อไป <coughs> อันนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงประตูทางด้านขวามือเป็นประตูทางเข้าวิหารจริงๆ ซึ่งตรงนี้ยังเป็นตลาดนัดอยู่นะครับตรงนี้เป็นตลาดนัดพอผมเลี้ยวขวาปั๊บนี่ก็จะเป็นนี่ประตูทางเข้า ตรงนี้เราจะเข้าสู่โพธิมณฑลแล้วเข้าไปในนี้เนี่ยพวกไอ้ คนขายข้าวขายของก็จะมายุ่งกับเราไม่ได้เพราะเขาเข้าไปไม่ได้นะครับ เขาเข้าไปข้างในกับเราไม่ได้ ผมก็เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วก็ต้องเดินตรงไปหน่อยตอนนี้ผมเดินลงใต้นะครับเดินลงใต้ เข้ามานิดนึงก็มีจุดฝากรองเท้า ต้องฝากรองเท้าไว้ที่นี่ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าใครมาเนี่ยก็ให้ ฝากรองเท้าไว้ที่นี่อย่าไปฝากไว้ที่อื่นเพราะว่าถ้าฝากไว้ที่นี่จะไม่ค่อยหาย ถ้าไปเที่ยววางไว้ตามที่ตามทางแล้วก็หายง่ายนะฮะมีคนเอา ก็มีคนมาขโมยได้ง่ายแต่ตรงนี้มีคนเฝ้าฝากฟรีแล้วแต่จะทำบุญว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน เดี๋ยวจะพาเดินต่อไปนะครับ นี่ผมก็เข้าไปฝากรองเท้าเรียบร้อยแล้วฝากรองเท้านี่นะครับบางคณะที่เข้ามาเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆเขาจะมีถุงมานะครับ อันนี้เป็นคณะที่มาจากศรีลังกาเขาก็ใส่ถุงใหญ่เลย ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมถุงไว้ให้ก็รองเท้าของทุกคนเนี่ย ทุกคนทางด้านขวามือนี่นะครับนี่เป็นชาวศรีลังกาทั้งหมดเลย ก็เอารองเท้าใส่ในถุงนี้ ใส่ในถุงนี้แล้วก็ฝากไว้ที่นี่ ส่วนของผมนั่นก็เมื่อกี้ไปวางไว้ทางนู้นแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พาเดินต่อไป <coughs> เดินมาได้หน่อยนึงนะครับก็เจอ <coughs> อันนี้เป็นคนอินเดียนะฮะแต่งตัวคล้ายพระนะครับ คนอินเดียนะครับแต่งตัวคล้ายพระนี่ไม่ รู้สึกจะไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ มาจากบ้านนะครับแล้วก็มาห่มจีวร ที่นี่ มาห่มจีวรที่นี่แล้วก็คนที่นี่เขาชอบทำเขาทำบุญกัน <coughs> ผ่านไปนะครับผ่านไป นี่ ตรงนี้ผมเดินมาข้างหน้านี่เป็นสถานที่ที่เป็น พักรับรองนะฮะรับรองแขกผู้ใหญ่ก็มีข้างในมีโซฟา มีห้องน้ำ ส่วนใหญ่คนไทยจะมาเข้าห้องน้ำที่นี่เพราะว่าห้องน้ำที่นี่สะอาด เจ้าหน้าที่เขาจะดูแลตลอดเวลาแล้วก็ล็อกประตูไว้ด้วยก็จะไม่ค่อย เปิดแต่ถ้าเป็นคนไทยมาเขาจะเปิดให้เพราะคนไทยเนี่ยเมื่อเข้าห้องน้ำแล้วเขาจะให้เงินพวกนี้นะฮะให้เงินนะฮะ ตอนนี้ผมจะหันทางด้านขวามือนะครับหันขวามือนี่ก็จะเจอประตูทางเข้าวิหารของจริงนี่ ก็จะเห็นไหมให้มีเจดีย์อยู่ใหญ่โตมโหฬารทีเดียวคนที่มาตรงนี้เนี่ยพอหันมาทางด้านขวามือปั๊บเนี่ยก็จะเห็นพระเจดีย์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ข้างหน้าตรงนี้จะอลังการมาก <coughs> ภาพตรงนี้จะอลังการมากเพราะเจดีย์นี้จะขนาดใหญ่มากเลย ขนาดของเจดีย์นั้นใหญ่มาก <coughs> แล้วก็ <coughs> พระเจดีย์นี้จะอยู่ต่ำกว่า เพราะสมัยที่พระเจ้าอโศกสร้างเนี่ย มัน 2,000 กว่าปีมาแล้ว ปัจจุบันนี้แผ่นดินธรรมดาสูงขึ้น แผ่นดินธรรมดาตั้งแต่เริ่มต้น ก็เลยต่ำลงไป <coughs> เราต้องเดินลงบันไดไปประมาณ 3-4 เมตร เพื่อจะเข้าถึงพื้นของพระเจดีย์จริงๆนะครับตรงนี้ก็เป็นโพธิมณฑล พระเจดีย์นี้ตั้งอยู่ด้านหน้าของแท่นวัชรอาสน์แล้วก็ ต้นโพก็จะอยู่ด้านหลังอีกทีหนึ่ง
ไอ